เขามีความรักเราก็มีความสุขคุณผู้ชม่ส่งไลน์เข้ามาเยอะมากเรื่องราวความรักและความสุขส่งกันมาเยอะๆนะครับเห็นแล้วชื่นใจดีอีกเรื่องหนึ่งที่ชื่นใจเหมือนกันเพราะว่าไปดูกิจกรรม
ค่ะใช ค่ะ ค่ะ
M150 แจกชัวร์ทั่วประเทศนะครับเพราะว่าจับรางวัลกันไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมานะครับกับรายการรวยแหลกแจกจริงที่เครื่องดื่ม M150 จัดขึ้นเพื่อตอบแทนลูกค้าที่ดื่ม M150 ทั่วประเทศซึ่งมีของรางวัลรวมทั้งหมด 1,505 รางวัลนะครับรวมมูลค่าก็ 20 ล้านบาทแล้วก็ประเดิมการจับรางวัลครั้งแรกกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับโดยผู้โชคดีได้รับรางวัลที่ 1 รถยนต์ All New Toyota Fortuner โอ้โห
โอ้
มูลค่า 1,600,000 บาทคือคุณพรชัยกุ้งแก้วชาวจังหวัดอยุธยานั่นเองขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีทั้งหมดได้ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันที่ 17 มีนาคมนี้นะครับ M150 ก็ยังคงเดินหน้าแจกรางวัลต่อเนื่องอีกมากมายกว่าพันรางวัลซึ่งดื่ม M150 แล้วอย่าทิ้งฝาย้ำแบบนี้เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์พร้อมข้อความวิตามิน B6 และ B12 สูงด้วยลายมือเท่านั้นนะครับพับใส่ใต้ฝา M150 และก็ส่งตามกล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าหรือว่าตู้ปน150 ปทจ.คลองจั่นกรุงเทพ 10240 ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้นะครับจับรางวัลครั้งต่อไป 20 มีนาคมก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์นะครับ www.m-1-5-0.com นะฮะก็ตรงตัวแล้วครับ M-1-5 ขออภัย m-150.com นั่นเองนะครับก็ M150 แจกชัวร์ทั่วประเทศกิจกรรมดีๆของ M150 เขานะฮะโอ้โหแจกต่อเนื่องเลยนะ
ใช่ค่ะ
รางวัลอีกเป็นพันน่ะ
ถูก
ไม่พันบาทนะพันรางวัล
ดื่มเพิ่มพลังแล้วก็ มีของให้ลุ้นต่ออีก
โอ้ดีนะครับ
ดีๆนะคะชีวิตดีๆแน่นอนดูชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์นะคะพักกันก่อนช่วงหน้ามาตรวจสอบสภาพอากาศแล้วก็ปัญหาหมอกควันในภาคเหนือโดยเฉพาะที่เชียงใหม่ตอนนี้เนี่ยนะคะมีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กเกินมาตรฐานแล้วจนทางจังหวัดเชียงใหม่ก็ออกประกาศห้ามเผา60
ครับ
วัน เริ่มวันที่16 กุมภาพันธ์นะคะถ้าหากฝ่าฝืนนี่มีโทษสูงสุดทีเดียวติดตามรายละเอียดช่วงหน้าค่ะ
ครับ